โดนครับ อืม สองไม้ เตะแก้คันสีเขียวครับ เต็มคำเลย เอาน้ำ กระเด็นน้ำมาติดอีก โอ้โห เต็มคำเลยนะครับ กับนี่นะปลาปลาช่อนนะฮะ กับอ่าเตะจิ๋วนะฮะ สีเขียวนะครับผม เตะจิ๋วสีเขียวแล้วกับปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ก็ สายสวยนะฮะ อ้วนเลย กัดเข้าไปเต็มคำเลยนะฮะ มิดเหยื่อเลยนะครับ โอเคครับผม สองไม้นะฮะ เตะจิ๋วนะครับผม สุดยอดมาก โอเคครับ